สวัสดีครับในคลิปนี้นะครับก็จะมาแนะนำระบบ จองคิวทำบัตรประชาชนนะครับ หรือว่าเป็นการจองคิวทำบัตรประชาชนใหม่ ทำบัตรประชาชนต่ออายุนะครับหรือว่าทำบัตรประชาชนหายนะครับก็สามารถสร้าง เพิ่มจองคิวได้นะครับไม่รู้จบนะครับ นี่คือระบบเป็นหน้าบ้านครับเป็นหน้าบ้านเลยครับเป็นหน้าระบบจองนะครับ ก็ มีฟอร์มให้กรอกนะครับชื่อเบอร์โทรเลขประชาชน ประเภทนะครับทำบัตรประชาชนใหม่ต่ออายุบัตรประชาชนแล้วก็เลือกวันนะครับเลือกเวลาแล้วก็ยืนยันการจองนะครับเราก็สามารถดูวันว่างได้นะครับว่า วันนี้ว่าง นะครับแล้วมีเหลือกี่คิวแล้วนะครับที่ยังไม่ถูกจองนะครับสามารถเช็คดูได้ นะครับทั้งหมดทั้งมวลนี้ตรงนี้นะครับเราสามารถไปตั้งค่าได้ครับที่แอดมินนะครับก็อยู่ขวามือบนนะครับแอดมินเข้าใช้งานผู้ดูแล นะครับ พอคลิกเข้ามาเนี่ยนะครับก็เข้า username password นะครับก็แอดมิน แล้วก็123ครับเข้ามานะครับ แล้วผมจะไล่จากขวาก่อนนะครับก็มีออกจากระบบนะครับก็คือ log out นะครับ มีโปรไฟล์ครับก็เปลี่ยนชื่อนามสกุล เบอร์โทรหรือรหัสผ่านของแอดมินได้นะครับ ผู้ใช้งานครับอาจจะมีเพิ่มแอดมินหลายๆคนนะครับ ก็สามารถกดเพิ่มแอดมินได้นะครับ การตั้งค่านะครับก็คือเป็นการตั้งค่า มีตั้งค่า field นะครับว่า จะโชว์เลขบัตรประชาชนไหมนะครับถ้าไม่โชว์ก็กดปิดนี่ครับกดปิด เราไปดูที่หน้าบ้านครับ เรา refresh หนึ่งครั้ง บัตรประชาชนก็จะถูกหายไปนะครับ อันนี้ผมเปิดไว้แล้วกันนะ ต่อมาชื่อเรื่องหัวข้อนะครับ แล้วก็ข้อความมันคือข้อความที่อยู่หน้าเว็บนะครับหน้าจอเนี่ย เห็นไหมครับตรงเนี้ยตรงเนี้ยตรงเนี้ย เราจะเปลี่ยนเป็นคำว่าอะไรครับเราสามารถเปลี่ยนจากตรงนี้ได้เลย เห็นไหมครับ สมมติว่าที่ผมอัดวิดีโอคือวันที่30นะครับ30 2564อย่างเงี้ย เห็นไหมหน้าบ้านยังเป็นอย่างนี้อยู่เลย เดี๋ยวผมจะอัปเดตนะบันทึกไป พอเสร็จแล้วนะครับก็ดูหน้าบ้านนะครับ เห็นไหมก็ถูกเปลี่ยนไป ก็เปลี่ยนได้หมดนะครับตรงนี้ ต่อมาครับ มาเพิ่มประเภทครับอันนี้เป็นข้อมูลการจองนะครับยังไม่มีใครจองเข้ามา เปลี่ยนประเภทครับเราสามารถเพิ่มประเภทได้ครับต่ออายุบัตรประชาชนทำบัตรประชาชนใหม่ นะครับ หรือว่ามาทำ ทำใบแจ้งเกิด ทำใบแจ้งเกิด กดบันทึกครับแล้วก็สามารถเพิ่มได้ครับจะทำอะไรใบอะไรครับก็ทำเพิ่มไปเรื่อยๆแล้วก็ต้องใส่วันที่ก่อนครับ วันที่มีการจองเนี่ยให้จองเนี่ยคือวันไหนครับ เช่นวันนี้ที่30นะครับผมจองที่1แล้วกัน กดบันทึก นะครับวันที่1กับวันที่2แล้วกัน ที่ให้จอง เสร็จแล้วก็ไปที่เวลาครับ เวลาที่จะให้จองครับจะมีเวลาอะไรบ้างนะครับช่วงเวลาไหนบ้าง ก็กรอกเวลาไปครับก็อาจจะเป็น9โมงนะครับ9โมง มีรอบเช้า9โมงนะครับ แล้วก็มีรอบบ่ายครับคือ4โมงไม่ใช่4โมงนี่บ่าย2โมง นะครับ14นาฬิกา ครับตั้งรอบครับ คราวนี้เราตั้งรอบครับวันเวลาแล้วก็ตั้งรอบครับว่าวันที่1รอบ9โมงเนี่ยรับ5คน แบบนี้นะครับ ต่อมาวันที่2 9โมงรับ5คนเหมือนกัน สมมติว่าวันที่2มี2รอบนะครับ ใส่อีกรอบนึง วันที่2ตอนบ่ายโมง รับคนเดียวนะครับ ว่างแค่คิวเดียวประมาณนี้ครับ นะเรียบร้อยแล้วนี่คือเราตั้งหมดแล้วคราวนี้เราดูข้อมูลการจองนะ ไปที่หน้าบ้านก่อน ก็มีประเภทขึ้นมาเห็นไหมครับมีวันขึ้นมาครับ เลือกวันก่อนนะครับ โอเคครับมีวันขึ้นมานะครับ พอเราเลือกวันเนี่ยนะครับ refresh หนึ่งครั้งก็จะเห็นนะครับว่านะครับ2เห็นไหมครับ พอเราลบทิ้งครับสมมติว่าโทรไปหาเขาแล้ว ยกเลิกนะครับลบทิ้ง ลบทิ้ง พอเราเข้าไปดูเนี่ยวันเวลาว่างเนี่ย เห็นไหมครับก็จะเหลือ5เท่าเดิม นะครับ อย่างเช่นวันที่2นะครับ บ่าย2มี1คิวใช่ไหมครับ วันที่2บ่าย2มี1คิว นี้ผมก็เลือกเลยครับวันที่2บ่าย2นะครับ ใส่ชื่อลงไป เบอร์โทร นะครับ เลือกกดยืนยันครับ คราวนี้เราไปดูวันเวลาว่างครับ เห็นไหมครับเหลือ0เพราะฉะนั้นนะพอมันเหลือ0แล้วเนี่ย วันที่2นะครับบ่าย2เนี่ย มันก็จะไม่ถูกขึ้นจากตรงนี้นะครับวันที่2เห็นไหมครับก็จะเหลือแค่9โมงเดียวเพราะว่าบ่าย2เต็มแล้ว นะครับ ก็ทำให้ดูคร่าวๆนะครับสำหรับระบบจองคิวนะครับถ้าใครสนใจก็ติดต่อได้นะครับแล้วก็ถ้าใครอยากจะให้เขียนโปรแกรมอะไรก็ สอบถามกันมาได้นะครับ